นมัสเต สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนค่ะ Happy Valentine's ล่วงหน้าเลยนะคะ วันนี้จากครั้งที่แล้วเนาะ feedback รู้สึกว่า feedback เรื่องคลิปแต่งงานมันไปได้ดีนะ วันนี้แอดก็เลยเอาไปเจอภาพมาอีกด้วยนะคะ ก็เลยเอาภาพมาฝาก อันนี้เป็นงานแต่งงานที่แอดไปมาหลายปีมาแล้วนะคะ สี่ห้า ปีมาแล้ว ขวดเล็กๆนี่คือเป็นขวดที่ไว้ใส่ซินดูนะคะ ก็คือเป็นผงสีแดงที่ไว้แต้มหน้าผาก เจ้าสาวจะต้องถือติดตัวไว้ตลอดเวลาค่ะ ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ป้องกันความชั่วร้ายทั้งปวงด้วยค่ะ และนอกจากนี้เจ้าสาวก็ยังถือใบไม้แบบนี้นะคะ ก็คือใบพลูเอาไว้บังโฉมค่ะ เขาแต่งตัวมาสวยๆเนี่ยก็คืออยากอยากให้เจ้าบ่าวอ่ะตื่นเต้น แล้วก็ได้ยนโฉมความงามของเขาเป็นคนแรกค่ะ อันนี้ก็เป็นพิธีอีกพิธีหนึ่งที่พ่อเจ้าบ่าวจะมาอวยพรเจ้าสาวนะคะว่าที่ศรีสะใภ้พอคุยเสร็จแล้วก็จะมาป้อนกุหลาบจามุนค่ะเนี่ยลูกใหญ่มากเลยนะ เกือบเท่ากำปั้นเลยค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพิธีต้อนรับนะอย่างเป็นทางการในพิธีการแต่งงานค่ะ อันนี้ที่เราเห็นนะคะก็คือเจ้าบ่าวแล้วก็ผู้ช่วยเจ้าบ่าวค่ะ น้องแต่งตัวจัดเต็มแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามาเป็นผู้ช่วยเนาะ <laughs> น่ารักดีค่ะ อันนี้เป็นญาติญาตินะคะของฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาว ทุกคนจัดเต็มเห็นไหมคะ มาฝั่งพิธีการกันบ้างค่ะ พี่ผู้หญิงคนนี้เป็นตัวแทนของฝ่ายเจ้าสาวนะคะ มาทำพิธีต้อนรับเจ้าบ่าว เขาจะถือถาดนะคะที่ถือของมงคลต่างๆมา แล้วก็เอาของอันนี้นะคะ มาแตะตำตัวของเจ้าบ่าว เพื่อเป็นการแสดงไมตรีจิตในการต้อนรับเขยคนใหม่ค่ะ อีกมุมหนึ่งของห้องนะคะ ญาติญาติฝ่ายเจ้าสาวก็พาเจ้าสาวขึ้นเบาะมาค่ะ เป็นเบาะไม้ นี่นั่งมาเลยนะคะ แบบนี้แล้วสังเกตเห็นไหม ใบพลูยังบังโฉมอยู่นะคะ เจ้าบ่าวยังไม่ได้เห็นหน้าเจ้าสาวค่ะ พอเห็นหน้าแล้วคล้องมาลัยกันแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการละเล่นระหว่างบ่าวสาวแล้วค่ะ ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้นะ พิธีนี้เนี่ยฝั่งไหนถูกยกขึ้นมาสูงกว่ากันอันนั้นก็คือคนนั้นน่ะจะได้เป็นช้างเท้าหน้าของครอบครัวค่ะ อนาคตเนี่ยดูแล้วเจ้าบ่าวคู่นี้ก็เหมือนกันค่ะ เจ้าสาวสวยขนาดนี้ เจ้าบ่าวกลัวเมียแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะจะบอกให้ <laughs> เพราะเจ้าสาวสวยมากเห็นไหมคะ เจ้าเจ้าบ่าวจะไม่ใจอ่อนได้ยังไงล่ะ เห็นไหม หลังจากเล่นกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เข้าสู่พิธีการค่ะ พิธีการแบบนี้นะคะ พราหมณ์เขาก็จะมาสวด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 เยอะมากค่ะ เป็นชั่วโมง เพื่อความเป็นสิริมงคลในในชีวิตคู่ของบ่าวสาว เสร็จแล้วหลังจากนั้นค่ะ อันเนี้ยฝรั่งเนาะในพิธีแต่งงานบางทีเนี่ยฝรั่งเขาก็จะเรียกกันเล่นๆว่า tie a knot ก็คือการผูกเงื่อนผูกปมเนี่ยค่ะ ของอินเดียก็มีเหมือนกันเขาเอาผ้าของเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาผูกไว้ด้วยกัน เสร็จแล้วพิธีนี้นะคะเป็นพิธีสำคัญค่ะ เขาเรียกว่า อัคนีสักขี แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือให้ไฟเป็นพยาน คนฮินดูเนี่ยค่ะเขาเชื่อกันว่าเอ่อเขาความจริงแล้วพิธีเนี้ยเขาจะต้องทำต่อหน้าองค์สุริยเทพก็คือดวงอาทิตย์ พระอาทิตย์อะค่ะ แต่ว่าใครจะเชิญพระอาทิตย์มาได้คะ ร้อนมากใหญ่มากขนาดนั้นเขาก็เลยนำไฟมาค่ะ เป็นตัวแทนขององค์สุริยเทพ แล้วก็ทำพิธีนี้ต่อหน้า เหมือนกับว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทำต่อหน้าองค์สุริยเทพ เขาเรียกพิธีเอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อัคนีสักขี ไฟดวงไฟเป็นพยานค่ะ สมัยที่แอดเรียนนะคะ อาจารย์เขาบอกว่าคำว่าวิวาวิวาหะเนี่ยก็คือแปลว่าการเดินตามกัน จริงหรือเปล่าลองดูในรูปสิคะ เนี่ยเขาเดินวนตามกันตั้งเจ็ดรอบนะคะ เขาเชื่อว่าในอนาคตนั้นในอีกเจ็ดชาติต่อไปนี้นะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะต้องมาเจอกันอีก เพราะฉะนั้นถ้าใครเล็งๆหนุ่มอินเดียเอาไว้นะคะ อย่าเสียท่าสาวแขกนะ ต้องรีบคว้าไม่อย่างนั้นเราต้องรอไปอีกเจ็ดชาตินะคะ จะบอกให้ พิธีนี้นะคะเขาจะนำข้าวตอกข้าวพองอะค่ะใส่ไว้ในกระจาดนะคะ แล้วก็เจ้าบ่าวจะอ้อมไปด้านหลังของเจ้าสาว แล้วก็เอาข้าวพองเนี่ยลงไปในในไฟนะคะ เขาบอกว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ทำให้เหมือนกับเป็นความเจริญงอกงามในชีวิตคู่ค่ะ หลังจากผ่านพิธีมาเยอะแยะแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เจ้าบ่าวก็จะใช้กรรไกรคีบหมากนะคะ หรือไม่งั้นก็จะเป็นไอ้ที่กลมๆที่อยู่เราเห็นอยู่มุมขวามือเนี่ยค่ะ เอาอันเนี้ยนะคะไปแตะกับซินดู ไปแตะตรงไหนไปแตะตรงที่หน้าผากของฝ่ายเจ้าสาว ซึ่งเป็นการบอกเอาค่ะว่า ต่อไปนี้ผู้หญิงคนนี้คือจะเป็นภรรยาของเขาอย่างถูกต้องแล้วนะคะ สรุปก็คือในครั้งแรกเนี่ยผู้ชายก็คือเจ้าบ่าวเนี่ยเขาจะเป็นคนทำสัญลักษณ์ไว้ให้กับ เจ้าสาวหรือภรรยาของเขานะคะ แต่ว่าในครั้งต่อๆไปเนี่ยเจ้าสาวจะเป็นคน แต้มเองทุกๆเช้าค่ะ ทุกๆวัน เขาจะแต้มเองนะคะ ตรงหน้าผากตรงไรผมตีนผมนะคะ เพื่ออวยพรให้กับสามีนะคะว่าสามีเนี่ยจะมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่ร่วมกับเขาไปอีกนานแสนนาน ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือบอกกับทุกคนด้วยนะคะว่าตัวเขาเองอ่ะไม่โสดแล้วนะคะ มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้แอดไปก่อนนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ Happy Valentine's Day มีความสุข มีความรักที่สุขสมหวังกันทุกๆคนทั่วหน้าเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ นมัสเต ตาตา บ๊ายบาย